สวัสดีครับ ผมนายทนฉัตรแหวนทอง นักศึกษาระดับชั้น ปวส ปีที่ 2 สาขา เทคนิคการผลิต ขอแนะนำโครงงาน จักรยานออกกำลังกาย Exercise Bike ซึ่งเกี่ยวกับเครื่องออกกำลังกาย จักรยานออกกำลังกาย เป็นเครื่องประเภทหนึ่งที่มีลักษณะกับคล้ายจักรยานทั่วไปที่เราใช้ปั่นกัน แต่จะเป็นการปั่นอยู่กับที่ นิยมใช้งานในที่ร่ม เครื่องจะมีให้เลือกใช้งานหลายขนาด สามารถเพิ่มระดับความเร็วในการปั่นได้ตามความต้องการ ข้อดีของการขี่จักรยานอยู่กับที่ 1 ทำให้หัวใจและกล้ามเนื้อแข็งแรง 2. สามารถออกกำลังกายได้ทั้งปี ทุกสภาพอากาศ 3. สามารถออกกำลังกายได้โดยลำพังคนเดียว 4. ไม่ต้องใช้ทักษะที่ซับซ้อน ไม่ต้องฝึกการทรงตัว 5. ไม่ต้องกังวลกับอุบัติเหตุ เหมือนขี่จักรยานด้านนอก เช่นจากรถยนต์ 6. ในกรณีที่มีปัญหาเรื่องปวดหลัง หรือปวดเข่า สามารถออกกำลังกายด้วยวิธีขี่จักรยาน อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน นายณภัสสร ศรีขวัญ ฝากติดตามด้วยนะครับ